สวัสดีครับ เกษตรตามฝันครับผม มื้อนี้เกษตรตามฝันนะครับ ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมการใส่เครื่องผลักดันน้ำนะครับ ผลักดันแม่น้ำมูลนะครับ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลนะครับ พี่น้อง เพื่อที่จะผลักน้ำนะครับ ให้ไหลเร็วขึ้นนะครับ ไหลลงแม่น้ำโขงให้เร็วขึ้นนะครับ เป็นการรองรับปริมาณน้ำที่จะไหลมาจากแม่น้ำชีนะครับ หรือว่าแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำชีนี่ก็มีต้นน้ำมาจากชัยภูมินะครับผม ส่วนแม่น้ำมูลต้นน้ำก็มาจากโคราชครับ ซึ่งทางสองจังหวัดที่กล่าวถึงนี่ก็ตอนนี้กำลังน้ำท่วมในปริมาณที่สูงนะครับ ซึ่งน้ำทั้งสองสายนี่ก็จะไหลมาที่อุบลนะครับ อุบลก็เลยต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับ โดยการใส่เครื่องผลักดันน้ำนะครับ ผลักดันน้ำให้ไหลเร็วขึ้นนะพี่น้อง เป้าหมายนะครับ ของทางจังหวัดที่เพิ่นวางไว้นะครับ นั่นก็คือปริมาณของเครื่องผลักดันน้ำอยู่ที่ 100 เครื่องนะครับผม ก็ตอนนี้ติดตั้งได้ประมาณ 60 เครื่องแล้วครับผม ก็ติดตั้งอยู่เบิดมื้อเบิดคืนนะครับ เพื่อจะให้มันได้ครบนะครับ พอติดตั้งแล้วเสร็จปุ๊บนี่ก็จะมีการเดินเครื่องทันทีนะครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้เขื่อนปากมูลนะครับ ก็ได้เปิดประตูเบิดแล้วครับพี่น้อง เพื่อระบายน้ำให้เร็วนะครับพี่น้อง พี่น้องก็ชมนำกันนะครับ เครื่องผลักดันน้ำพี่น้อง สาเหตุนะครับที่ต้องใส่เครื่องผลักดันน้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่าด้านใต้ของสะพานนะครับ ที่น้ำไหลไปมันจะมีแก่งสะพือนะครับ ผม เป็นโขดหินนะครับ ขวางลำน้ำไว้นะครับ เฮ็ดให้น้ำนี้ไหลช้าว่างั้นเถาะพี่น้อง ครับผม ก็เลยต้องผลักให้น้ำไหลเร็วบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ บริเวณน้ำที่เป็นโขดหินอยู่บริเวณนี้นะครับ พี่น้อง น้ำจะไหลช้านะครับผม ครับ น้ำจะบ่ค่อยไหลเร็วปานใดนะครับ เพราะว่าคือจั่งว่าแหละครับ มันเป็นโขดหินนะครับผม มันขวางน้ำนะครับ ครับ ยามหน้าแล้งตรงนี้มันก็สิเป็นนั่นโขดหินสวยงามเลยแหละครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำหลายนะครับผม มันบ่เห็นนะครับผม ก็พี่น้องก็เบิ่งบริเวณท้ายน้ำนะครับ ครับ คาโขดหินว่างั้นพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าทางการหรือชาวบ้านเฮาสิว่ากันจั่งใดนะครับผม ก็ต้องใช้สูตรนี้แหละครับ เอาเครื่องมาผลักดันน้ำเอาเนาะพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เด้อครับ เกษตรตามฝันรายงานครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม